สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเกลือกบกันนะคะมึงตีกบ ได้เดือนหนึ่งแล้วบ่ทันพอเดือนนะเนาะเอามานี่เท่าใดได้ประมาณยี่สิบวัน เอามาตั้งแต่ตัวเล็กๆ ได้ยี่สิบวันนี่ ออกมากินอาหารแล้วยุ่ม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 อะไร เออถ้านั่นก็เป็นด้วยกัน อ่านกินมาเขียบกูบ่มึง นี่เจ้ากบน้อย เริ่มไม่น้อยแล้วนะ เอาหัวอาหารมาให้ก็มากินเลย มาลกหญ้าเพิ่นมันหลายหลายมันออกออกมา มันบ่เห็นหัวอาหาร อยู่ใต้กระเบื้องนี่ก็บ่ออกมา นี่ออกมากินนั่นกัดขากันนะมึงตี้สั่งคัก กินอาหารอย่ากัดกันกินอาหาร เริ่มออกมากินอาหารแล้ว เอามาห้าร้อยโตนะคะบ่ฮู้ว่ายังจักโต แต่ว่าก็เกือบทุกโตนะคะเบิ่งติล่ะ อยู่ในบ่อเก่า เอาตัวเล็กลงมาใหม่ ตะกี้เอามาตัวนี้น้อยซ้ำนี่ก้อยนี่ค่ะ ตัวละหนึ่งบาท พอมาตอนนี้ก็เอามาเลี้ยงได้ไงแล้ว ก็ออกมากินหัวอาหารจุ๊บจุ๊บยี่สิบวันนี่แหละค่ะ เหมือนเอาลงใหม่ โตแล้ว ชูรสเห่าอะไร บุ้ยมากินปุบปับปุบปับปุบปับแล้วก็ไป ใหญ่ไวขนาด กบนี่เป็นสัตว์ประเภทที่แบบใหญ่เร็วนะคะ ตอนตอนผสมพันธุ์นี่ตอนตอนเพาะพันธุ์นี่ ก็คือเอาแม่มัน แม่กบกบแม่กบกบผู้คู่หนึ่งไปถิ่มไว้นะคะ คืนหนึ่งมื้อเช้ามาก็เอาออกเลยค่ะ เอาออกจากกันบัดเทื่อนี้เอาออกจากบ่อมันก็สิไข่ถิ่มไว้แบบ แค่คืนเดียวเท่านั้นนะคะ แล้วก็มันจะเป็นลูกอ๊อด ผ่านไปสิบวัน กินไข่กินอิหยังไปจั่งซี้ตอนนี้กำลังกินอร่อยเลย อย่ากัดกัน อย่าตีกันโอ้ยเอาให้กินดีๆก็ตีกันเด้ อยู่ทางใต้นี่คือสิหลายขนาดบ่ออกมาอย่างนี้ ใต้กระเบื้องค่ะ เป็นน้ำลามอยู่หั่น ไม่ออกมาเลย ชอบจะมากัดกัน ลุกขึ้นเต้นหนีเลย มากินมากินเขามากินไหม ข้างๆนี่ก็ควายตู้กินหญ้า ใหญ่แบบมหาศาลเลย พูนน่ะ แนมกล้อง ตาเหลือกขึ้น แซ่บบ่กินบ่เลือกอีหลีเลย กินบ่เลือกแล้วจังว่ามันพี่ งัวนี่ก็บ่ใหญ่ อร่อยบ่
แต่ว่ามันนอนน้ำก็ปลาคน
พูนน่ะ พี่ออกข้างวันยัง อร่อยบ่ โจรคุ้งคอ จนพุงจะแตกเบิ่งติล่ะ
นอนนอนบ่ได้เลยเนี่ยงานนอน
แฮงงามเท่าใดแฮงฟ้าวยัดใส่ ย่านได้เข้าคอกแฮงคำแฮงฟ้าวยัดใส่ ก็ยังจักหยังนี่น่ะ
หัวผมเนี่ย รถนี้ไว้ปาน
สู้รถควายสิซ่อนบ่
มัมนี้ไว้
บ่ สมน้ำหน้า เอาเอาควายสิสู้ซ่อนซะอีกแล้วเอาเอาย่านย่านย่าน
นั่น
สร้างย่านแท้ไปแม่
มือบ่ ปืนใส่บนแห้งที่นี่ เปียกใจ
สู้เขาสู้สู้เขา
ย่านนี่มึงเนาะ จื้อ
สมน้ำหน้าเด้เนาะ สุรสเลี้ยงควายที่แหละ ย่านมันบ่นั่น จักแล้วมันก็กินเก่งพะโลพู้นน่ะ
บ่มันบ่ออกจังซี่ มันบอกอยู่จังมื้อเช้า สองมื้อเช้ากินกัน
ท่ายืนเหี่ยวนี่ว่ามันอิหยัง อุ้ยมาโพดแต่ควายตัวนี้
มีลูก
หันมาทางนี้ก็กบเต็มอยู่ เข้ามากินอีกแล้วกบกองเอเล่เลย เจ้ากบอร่อยไหม เอาลงมาห้าร้อยตัวนี่พี่น้องเหลือก็ประมาณแค่นี้ล่ะ แต่ว่าตัวบ่ออกมากินก็มีนะอยู่ทางใต้กระเบื้องนี่ก็เป็นจำลามๆอยู่ ก็สิเหลืออยู่วางจักร้อยบุ เอาตัวเล็กๆมาห้าร้อยตัวเหลือแมงแดงไฟแน่ เหลือมันกินกันเองแน่ ก็นี่แหละค่ะบางทีละขนาดอยู่นั่งเฝ้าอยู่นี่มันยังกัดขากันเลยน่ะ ออกมากินอาหารว่าซั่น ข้าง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 นี่น้อยๆเนี่ยนี่ เบี้ยน้อยๆจังซี่นี่นะค่ะ เบิ่งเด้อเดี๋ยวให้เบิ่ง ข้างกบ เนี่ยค่ะ คือเบี้ยผักหอมเปรย์คล้ายๆคือผักชีฝรั่ง บ้านเฮาเอิ้นว่าหอมเปรย์ผักชีฝรั่ง นี่ค่ะเบี้ยมันในมันหล่นลงนี่เอามาปลูกกับกบงามค่ะ งามทุกต้น ที่นี่เพราะมันเป็นดอกขึ้นมาแนวสิ เป็นดอกขึ้นมานี่เพราะมันดอกแก่นี่มันหล่นนี่ค่ะ มันหล่น พุ่น แม่นเบิดค่ะนะหมู่นั่น ใช่หมด คือเต็มเลยค่ะ นี่จะหลายที่สุด คือมีแต่เบี้ยผักชีฝรั่งนะคะ นี่อยู่ข้างๆกันนี่ก็คือแม่นเบิดนี่ค่ะ เต็ม ไปทุกที่ เต็มทุกที่เลยค่ะ มีตั้งแต่ในผักชีอันอัน ผักชีฝรั่งผักหอมเปรย์ผักหอมใบเลื่อยเนาะ นี่ค่ะ เต็มเลยคือทั่วเลยค่ะ ทั่วอันนี้ เจ้ากบก็มากินอาหารอยู่จั่งซั้น ค่ำแล้วพี่น้อง มาจักเบิ่งกบเบิ่งควายกินหญ้า เลิกงานมาก็แนวนี้ล่ะพี่น้อง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ